โอเคนะครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนเอ่อวิธีการลงเกม Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดสอง แบบภาษาไทยกันนะครับผม นะครับก่อนอื่นมาที่เว็บนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ description นะครับ มาเร็วๆเลย นะครับ ก็ เป็นตัวเกมของ เอ็ม ซี เอส เค วี นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้เรียกโหลดสองเว็บนี้นะครับ แต่สมมติว่าจะโหลด MediaFire นะครับ ก็คลิกเข้าไป โอเคครับ ก็รอสักครู่ครับ ตรงนี้ครับ รอตรงนี้ครับ ห้าวินะครับ โอเคครับ แล้วกดข้ามนะครับ กดไปนะครับ มาแล้วก็รอสักครู่นะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้ Google Chrome นะครับแม่งค้างครับ แล้วก็นี่ครับ กดตรงดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้ครับเขียวๆนะครับ กดไปปุ๊บ แล้วกดเอ่อผมเป็นตัวนะครับเป็นเอเป็นตัว ไอ ดี เอ็ม นะครับ ก็กดเริ่มดาวน์โหลด ก็รอมันโหลดนะครับ โอ้ย อะไรขึ้นมาเต็มเลย นะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เออ จะเข้าเกมได้เหรอ มัน ได้ยินมาแล้วว่า หนึ่งจุดสอง มันต้องใช้ ไอ ดี แท้เท่านั้นนี่ แต่อันนี้มาเป็นตัวแคร็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ มาเดี๋ยวผมจะนั่งลงไปเลยที่หน้าจอไป เยอะเหลือเกิน หายไปไหนอันนี้วะเนี่ย นะครับช่างมัน นะครับ แล้วแม่งก็รอโคตรนานนะ นะครับ เราก็มาดูว่าเขามีอะไรกันให้บ้างดีกว่า ก็จะมีแบบเป็นไทยฟิกนะครับ เป็นภาษาไทย ก็มี minimap มี too many item มี ส่วนในตัว Texture Pack เนี่ย ของ หนึ่งจุดหก มันจะเปลี่ยนเป็น Resource Resource Pack ซึ่งก็ต้องหาโหลดกัน นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์หา Texture Pack ไว้ให้แล้วกันที่จะหาแล้วตอนนี้ นั่นไง กดยังไม่มาเลย ไรนี่ก็โหลดนานจริงนะก็ต้องรอโหลด สำหรับใครที่เน็ตช้าก็ นะครับ โอ้ย Resource จำไม่ได้ว่าเขียนไง Resource Pack ส่วนมากของเนี่ยมันยังทำเป็น Texture Pack ธรรมดาอยู่ ส่วนใน Resource Pack เนี่ยมันยังไม่ค่อยจะมีเลยนะครับ หาไป Texture Pack ธรรมดาก็ได้ โอ้ย Texture Pack ก็พิมพ์ไปแถวบ้านเสียงดังหน่อยนะครับ แต่ตัดเสียงรบกวนได้ได้ แฟนตาเซียทำได้ทุกอย่าง แล้วก็เนี่ยโหลดมันก็ยังเป็น texture pack เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงชื่ออะไรเลย นี่แกเสร็จละ นะครับอ่านใน Minecraft Wiki นะครับ ผู้ฉลาดนะครับแย่หมาไม่ออกเลย นะครับไอ้ texture pack Terraria ครับ เอส เอ็ม มีอัปเดตโห Terraria ครับเป็นยังไงวะ โห โอ้โห ใครที่ใช้แบบนี้ครับก็จะดูน่ารักหน่อยนะครับ เออตัวมีบินเล่นตัวอะไรวะ อยากรู้ ใครใช้ก็จะบ้าตายนะครับมันจะเป็น texture pack ที่อ่าเสร็จแล้ว โอ้ยระบิดได้แล้วบ้า นะครับ แล้วก็กด yes แล้วก็กดต่อไปต่อไป ต่อไปแล้วก็เริ่มก็ลง ก็ลง เสร็จ ยับ นะมันเป็นอย่างนี้ให้กู นะครับ อะไร data ไปเช็ค คู่ นะครับ เอส พี หนึ่งจุดหก แล้วก็ ไปลากแม่งมาเลย เนี่ยก็ได้มาแล้วนะก็เข้าไป ก็จะเป็นตัว launcher นะเนื่องจากเขาได้ทำการเปลี่ยน ตัวเกมการเข้าเรียบร้อยนะครับก็ตรงนี้เราก็สามารถใส่ username ได้เลยนะครับผม ไม่ต้องไปแบบแบบตัวนี้ครับเป็นตัว ไอ ดี แท้ครับ ก็เป็นอีกแบบหนึ่งมั้ง ไม่แน่ใจ ต้องดูครับ นี่ครับถ้าเป็นตัวเข้าตัว ไอ ดี แท้ครับเนี่ยครับมันจะขึ้นมันจะขึ้นเป็นหน้าอย่างนี้ครับ ถ้าเข้าผิดกันนะเข้าใหม่นะครับ ถ้าใครหาไม่เจอก็ ไปเปอร์เซ็นต์ app data นะครับ P J T ไม่ต้องไปอะไรกันนะผมพิมพ์ผิด ก็จะเจอ Locoming นะครับสำหรับ Windows เจ็ด นะครับ ก็ดอทไปครับแล้วก็มันจะมีตัว แล้วที่ผมลากมาเมื่อกี้มาครับ เอส พี หนึ่งจุดหก นะครับก็ ไปลากเอามันออกมาเลย แล้วก็มาใส่ชื่อนะครับ กด play ปุ๊บ ก็มันจะจะรันรัน จะมีเนี่ยเปลี่ยนสัญลักษณ์ใหม่ด้วยทีมจะเป็นสัญลักษณ์นี้นะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนแล้ว แล้วก็ไทยฟิกมันก็จะเป็นภาษาไทยนะครับนะครับก็เลือกภาษาไทย ไทยฟิก หนึ่งจุดหก กลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วครับ มันก็สวยอะนะ กลายเป็นอย่างเงี้ย ก็เพิ่มเซิร์ฟเวอร์อะไรปกติ มีอะไรตรงนี้ก็ resource pack ก็เหมือนปกติจะเปลี่ยนชื่อไหมอยากรู้ อัปเดต อัปเดต ไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นมา มีวัวจับม้าแล้วตรงนี้ขึ้นมา ไม่มีอะไรปรับโอเคครับ ก็นะครับ เสร็จแล้วครับ สำหรับการลง Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดสอง นั่นเองนะครับ ส่วนไอ้ลิงก์โหลดนะครับ ผมจะทิ้งไว้ข้างล่าง description นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เอ่อถ้าเกิดใครไม่เข้าใจอะไรก็อยากถามอะไรก็แอด Skype มาได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทิ้ง ชื่อ Skype ไว้ให้นะครับ ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ